ซับพ่อจ๋าเหรอ
น้องเอ้ยมาหาแม่จ๋ามามา
ไปป่ะ
มาไหม น้องจ๋ามาหาแม่จ๋ามา ไม่มา bye bye เออ มาหาแม่จ๋ามาเร็ว นอนแม่จ๋าเร็ว น้องเอ้ยมาหาแม่จ๋า
อืม
มามาหาแม่เร็ว น้องมาหาแม่จ๋าเร็ว
เอา เอากอดพ่อจ๋าดิกอดพ่อจ๋า กอดเลยให้กอดพ่อจ๋าละ
มาหาแม่จ๋าเร็ว อ้วนเอ้ยมา หาแม่เร็ว หาแม่จ๋าเร็ว มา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  แต่น่าแหละน่ากัดมากเลยอ่ะ มาหาแม่จ๋ามาเร็วน้อง
ไปที่แม่จ๋าปะลูกไปไหม พ่อไม่ได้ว่าอะไรนะหนูจะไปปะล่ะ
หาแม่จ๋ามามา
อืม
อ้วนมาหาแม่มา มาอ้วนเอ้ยมา อ้วนมาหาแม่จ๋าเร็ว
อืม ไงกอดพ่อจ๋าเลยเอากอดพ่อจ๋ายังไง อืมกอดพ่อจ๋าไง ฮะซบอกพ่อจ๋าแล้ว
อันไหนอันไหนอันไหน
เป็นไงซบอกพ่อจ๋าปะ
อันไหนอันไหนอันไหนเอ้ยอ้วน โอ๊ยตายโอ๊ยตาอ้อนไปเถอะ หาแม่จ๋ามา หาแม่จ๋ามา
ไปหาแม่จ๋าไหมอ่ะ
เอออ้วนจำไว้นะอยู่กับพ่อไม่เอาใคร ไม่เอามากับแม่ไหม ไม่เอาเหรอ หาแม่จ๋าไหม น้องเอ้ย มาหาแม่จ๋ามาน้องมา น้องมาหาแม่จ๋ามา เร็ว มาหาแม่จ๋ามาเร็ว ซบซบเดี๋ยวก่อน มาหาแม่จ๋ามาแล้ว จำหน้าน่ารักอีกอะหาแม่จ๋ามาน่ารักน่ารัก น้องเอ้ยมาหาแม่มา
อืมชื่นใจพ่อจ๋า
ไหนไหนตั้งไหนลูกตั้งไหนแม่อยู่นี่อ้วนเอ้ย
หนูไลฟ์อยู่เหรอ
อ้วนเอ้ย แหมซบได้ใจจริงๆนะซบพ่อเนี่ยซบแม่มั้งสิ หาแม่จ๋าไหม ชบอย่าชบนะอย่าชบนะ อย่าชบนะอย่าชบนะบ่นอะไร บ่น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  มาหาแม่จ๋ามา
อยู่แม่จ๋าปะล่ะ
เอาไหมคะ
พ่อจ๋าดูมาเป็นไรเป็นไร อืมพ่อจ๋าตัดได้เท่าเดียวนะ ไม่มีแล้ว
พ่อตัดเล็บมือเล็บเท้าพ่อนั่งตัดอยู่คนเดียวลูกหลับก็นั่งตัดเล็บให้ลูก
เกาไม่ได้แล้วถ้าถ้ามีเล็บจะเป็นแผล นี่ต้องวันเว้นวันวะเอ้ย
ไม่ใช่สามวันเหรอ
ต้องวันเว้นวัน
แล้วแล้วพี่ตัดพี่ตะไบนะเขาบอกใครทำเล็บลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นคลื่นเลย
เล็บแหว่งหมดเลยอะไม่ใช่ข้างๆแหกอะแล้วมันก็ควรอะข้างๆเนี่ยคือซึ่งมันซึ่งมันมันจะตะไบยากได้ข้างอะเพราะเล็บ
ทำไม่เป็นไง
เพราะมันจะโดนเนื้อลูก
อ๋อ
เราก็จะแห่
แล้วเขาจะมาหาแม่จ๋าไหมเนี่ย
ไปหาแม่จ๋าปะ
มามาหาแม่มา
ไปเปล่า
อันนั้นนั่นนั่นนั่นอันนั้นนั่นชอบชอบชอบ
อืม
เอ้ยถ้าทำบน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 ทำปาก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 
บ่นอะไรลูก
มาหาแม่จ๋ามาเร็ว
บ่นอะไร ลูกบ่นอะไรลูก
มัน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 ไม่เอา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 
กี่โมงกี่โมง
หกโมงครึ่ง มาหาแม่จ๋ามาแล้ว
เนี่ยเพิ่งหลับกลางวันนิดเดียวเองนะวันเนี้ย
ใช่ คืนนี้หลับดีแล้วแม่ได้เก็บของ น้องเอ้ย บนมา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 หาแม่จ๋ามา อันนี้ชอบชอบชอบ เชอ หาแม่จ๋ามาแล้ว แล้วหาแม่จ๋าแล้ว จะไปลอยกระทงเชียงใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะตัดผมตัดหนวดพ่อไปนิดตัดผมลูกนิดตัดแม่นิดไปปล่อยแม่น้ำ ไหลที่สูงมานี่
ผมพ่อนี่นะ
ที่รัก เจี๊ยบพี่บอกว่าพี่ตัดผมเขาพี่ลืมไปว่าตัดหนวด พ่อหันมาถามว่าผมพ่อเนี่ยนะ ซบอย่าซบหาแม่จ๋ามามาไหม มาหรือไม่มา ไม่ยอมหรอกอยู่กับพ่อไม่ยอมหรอก มาหาแม่จ๋ามามา มาอยู่แม่จ๋าไหม มามาหาแม่จ๋ามา เมินบ่นด้วยมัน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 หาแม่จ๋าไหมคะ หาแม่จ๋าไหมคะ น้องเอ้ย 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 หาแม่จ๋ามา มาไหม มาไหม ไม่มาเหรอ ชอบท่าจะเอาท่าซบไปให้พ่อดูเนี่ย